ดีเสมอมา และงานขอบคุณลูกค้าขอบคุณสมาชิกประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ด้วยความเป็นเกียรติและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งณบัดนี้ครับ
ค่ะ พี่น้องคะเพื่อเป็นการขอบคุณท่านประธานขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้ง
ปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ
ตลอดระยะเวลาของความสำเร็จมาจนถึง สิบ ปี สิบเอ็ด ปี สิบสอง และ สิบสาม ปีของบริษัท Neo Life คือบทพิสูจน์แห่งความสำเร็จของบริษัทเครือข่ายขายตรงของคนไทยที่ยืนหยัดและมั่นคง และอีกบทพิสูจน์ความสำเร็จกับ สาม ผู้บริหารคนรุ่นใหม่ไฟแรง
เกิดมาเนี่ยนะคะในครอบครัวก็อยู่ในครอบครัวคนยากคนจน พ่อแม่นะคะก็เป็นครอบครัวคนจนทำอาชีพชาวไร่ชาวนา
ก็ส่วนใหญ่แล้วก็ทำไร่ไร่ข้าวโพดไร่เดือยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีพี่น้อง
ความสุขได้ก็คือวันต่อวัน การกินใช้ทุกอย่างการใช้บัตรเครดิต วันที่มันจะหมดหนี้เนี่ยบอกได้เลยแทบไม่มีโอกาสเลยตอนนั้นลำบากมาก แล้วเวลาเนี่ยเราแทบจะไม่มีเป็นของเราเองเลย แต่ถามว่ามันต้องทำมันต้องทนทำเพราะตอนนั้นเราไม่มีทางเลือก ครอบครัวถ้าบอกครอบครัวจริงๆเนี่ยไม่ลำบากมาก เพราะว่าพ่อเนี่ยรับราชการ แต่ว่าแม่เนี่ยเป็นแม่บ้านในครอบครัวมีพี่น้อง
ตั้งแต่เล็กๆก็เป็นคนที่อัธยาศัยดีนะเชื่อฟังพ่อแม่เป็นอย่างดี และเขาเข้าใจว่าสิ่งที่พ่อแม่ได้เตือนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขา
ผมพินิจคงพิสารครับ ในช่วงวัยเด็กนะครับเป็นเด็กที่เชื่อฟังพ่อแม่ พ่อแม่จะสั่งสอนว่าให้ตั้งใจเรียน ส่วนตัวเนี่ยชอบกีฬามากไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอลหรือฟุตบอล หลังจากที่ที่ได้ลาออกจากธนาคารแล้วมาทำตรงนี้นะฮะก็ต้องบอกว่า feel ในการทำงานเนี่ยมันต่างกันโดยสิ้นเชิงอยู่แล้วสำหรับงานประจำในส่วนของพนักงานแบงก์กับในส่วนของธุรกิจเครือข่ายนะฮะก็คือทำให้เนี่ยในส่วนของพ่อแม่เนี่ยมองว่าจะเป็นไปได้เหรอจะทำได้หรือเปล่า
ครับผม
นะฮะแต่ว่าสุดท้ายก็ได้พิสูจน์ให้ท่านได้เห็นครับว่าเราสามารถทำได้จริง
แล้วในช่วงแรกท่านแอนตี้ไหมครับ
เอ่อไม่เชิงกับแอนตี้ครับแต่ก็ไม่ได้สนับสนุนฮะพยายามเน้นจะบอกว่าลูกยังไงโฟกัสที่งานนะเต็มที่กับงานตัวเองก่อนนะใช่ครับจะเสริมอะไรยังไงงานประจำอย่าให้เสียนะครับผมก็บอกเป็นไกลๆฮะแต่ก็ไม่ได้แอนตี้โดยตรงครับผม
วันนี้นะคะสิ่งที่ประทับใจก็คือนี่แหละค่ะครอบครัวนิวไลท์ทุกอย่างทั้งระบบนะคะแล้วก็ความเป็นมิตรภาพนะคะแล้วก็ท่านประธานทั้งสองที่เหมือนกับวันนี้มีหม้อข้าวหม้อแกงให้กับคนที่ด้อยโอกาสอย่างน้อยก็หลายคนเชื่อว่าด้อยโอกาสมากนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ ดีใจที่ได้เจอหม้อข้าวหม้อแกงนี้แล้วก็ได้เจอกับธุรกิจนี้ค่ะ
ทุกอย่างฮะจะทุกข์จะสุขเราก็อยู่ไปด้วยกันนี่คือสิ่งที่ประทับใจมากที่สุดนะคะแล้วก็พี่น้องสมาชิกทุกคนน่ารักมากคือเราเป็นกันเองเราไม่เคยแบบมองกันด้วยสายตาที่เป็นแบบไม่ใช่มิตรอ่ะเรามองกันสายตาแบบเป็นมิตรตลอดนะฮะนี่คือสิ่งที่ประทับใจ
เหมือนครอบครัวเดียวกัน
ใช่ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราได้มามันมันไม่น่าจะหาจากที่ไหนได้อีกแล้วในชีวิตนี้ก็คือเหลืออยู่อีกแค่ไม่ถึงครึ่งชีวิตแล้วฮะ
รายการต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ประสบความสำเร็จที่ได้รับเสื้อสามารถทุกท่านค่ะ
ค่ะถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ
ครับ
เสื้อสามารถนิวไลท์เราทำได้
เยี่ยม
นิวไลท์เราทำได้
เยี่ยม
นิวไลท์เราทำได้
เยี่ยม
ค้างไว้ก่อนนะคะยิ้มสวยๆค่ะ
และภาพนี้นะครับได้ทำการถ่ายทอดไปกว่า ยี่สิบสี่ ประเทศทั่วโลกด้วยนะครับในช่องของสยามธุรกิจชาแนลของเรา
ใช่ค่ะ
รวมไปถึงขอแสดงความยินดีกับหัวหน้าฝ่ายการตลาดใหม่
พุทธประเสริฐหัวหน้าทิติชาพุทธประเสริฐหัวหน้าธีรพงษ์จันเงินหัวหน้า
ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายการตลาด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทนิวไลท์เราทำได้
เยี่ยม
นิวไลท์เราทำได้
เยี่ยม
นิวไลท์เราทำได้
เยี่ยม
ค้างไว้ก่อนนะคะ
ค้างไว้ก่อนครับ
สวยๆเลยค่ะ
สวยงามมาก
แสดงความยินดีกับตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายการตลาดใหม่
ผู้จัดการบังออนเทพารักษ์ผู้จัดการธนพรโพชัยรัตน์ผู้จัดการศรีรัตน์คุมนุ่นผู้จัดการถนอมทรัพย์
ผู้จัดการฝ่ายการตลาด ห้าหมื่นหกพัน บาทนิวไลท์เราทำได้
เยี่ยม
นิวไลท์เราทำได้
เยี่ยม
แสดงความยินดีกับตำแหน่งผู้จัดการอาวุโสฝ่ายการตลาดใหม่
อาวุโสเหมือนวาดนวลนิ่มน้อยผู้จัดการอาวุโสทัศมนศรีหาพรหม
ตำแหน่งผู้จัดการอาวุโสฝ่ายการตลาด สองแสนแปดหมื่น บาทนิวไลท์เราทำได้
เยี่ยม
นิวไลท์เราทำได้
เยี่ยม
นิวไลท์เราทำได้
เยี่ยม
และขอแสดงความยินดีกับผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดคนใหม่
ผมได้รับการแนะนำจากผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดพินิจกรมพิสารซึ่งเป็นลูกชายของท่านนะครับความประทับใจกับนิวไลท์นะครับ ก็คือประทับใจท่านประธานทั้งสองของบริษัทของเรานะครับและ
รวมไปถึงผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายการตลาดใหม่
บริษัท ที คิว เอ็ม Insurance นะครับโบรกเกอร์นะครับความประทับใจในบริษัทก็คือผลิตภัณฑ์และใช้แล้วเห็นผลแผนการตลาดที่ยอดเยี่ยมนะครับผู้แนะนำเข้าสู่ธุรกิจนิวไลฟ์ก็คือผู้จัดการฝ่ายการตลาดธนิตชัยรัตน์นะครับคติประจำใจในการ
และตำแหน่งสูงสุดนั่นก็คือประธานฝ่ายการตลาดคนใหม่ประธานฝ่ายการตลาดภการรัตน์พลายแก้วทางรายการขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับทุกๆท่านทุกๆตำแหน่งด้วยค่ะ
ท่านประธานฝ่ายการตลาดรัตนาพรพลายแก้วอาชีพเดิมของท่านเป็นพนักงานประจำมนุษย์เงินเดือนและเป็นเจ้าของกิจการนะครับ หลังจากทำนิวไลฟ์สิ่งที่ได้คือปลดหนี้สินรถนะครับมีรถมีบ้านมีเงินฝากในธนาคารได้เดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศและอิสรภาพทางการเงินคติประจำใจมองสูงเข้าไว้แล้วจะไปให้ถึงฝันอุปสรรคต้องฝ่าฟันชัยชนะเท่านั้นฝันเป็นจริงนะครับนี่คือคติประจำใจของหญิงแกร่งหญิงเก่งคนนี้โอ้โห และนะครับ
จากนั้นเป็นคิวของการเปิดตัวโครงการ Neo Star Project ทู การประกวดร้องเพลงและลีลาประกอบเพลงชิงถ้วยและเงินรางวัลสนับสนุนโรงเรียนของโรงเรียนมัธยมศึกษาทั่วประเทศ โครงการนี้มีเงินรางวัลสนับสนุนกว่า สอง ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ และครั้งนี้เป็นการแสดงของโรงเรียนหนองบัวแดงจากจังหวัดชัยภูมินำเพลงเพราะๆของท่านประธานดรรัชนีมหานิยมมาใช้ในการแข่งขันค่ะ
Project Two นะครับและนี่คือการแสดงของน้องๆจากโรงเรียนหนองบัวแดงวิทยานะครับ
ใช่ค่ะ เมื่อสักครู่นี้ เอ่อไม่ได้ให้คะแนนนะคะตรงนี้ <laughs> คะแนนเดี๋ยวก็ให้กันต่างหากนะคะ จะมีคนให้คะแนนต่างหาก ประธานรัฐแล้วก็ทีมงานนี่ก็คือเป็นคอมเมนต์ อันนี้ก็เป็น commentator นะคะสองสองท่าน แต่ของเรานี่เป็นแค่พิธีกรเนาะแต่ในฐานะที่เป็นนักร้องนำ ร้องเพลงนี้ ก็ต้องบอกเลยว่าน้องเสียงดีกว่าพี่อีกค่ะ
เจ้าของเพลงใช่ไหมครับ
เจ้าของเพลง
ตามมาด้วยดาราเด็กสุดฮอตน้องเมย์จากละครพรพรหมอลเวง น้องอันดามาโชว์เสียงใสๆและหน้าใสๆสลับร่างมากับน้องเบลล่าพรีเซนเตอร์ของผลิตภัณฑ์เพื่อความงามซันแม็กที่กำลังได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ
ปิดตาป้องหูไม่รู้ต้องซบใคร เมื่อไรเธอ
ไม่ทราบเหรอคะมหัศจรรย์ยังไงมหัศจรรย์เพียงข้ามคืนเลยค่ะมันคือคอลลาเจนนี่คะน้องอันดา ใช้แล้วเป็นยังไงคะ
ผิวสวยค่ะสง่างามด้วยค่ะ
ผิวสวยและสง่างามด้วยค่ะ
เหมือนคุณพี่ไงคะ
เหมือนคุณพี่ไงคะ
ต่อด้วยการปรากฏตัวของพระเอกพิธีกรหนุ่มรูปหล่อนิสัยดีซีศิวัฒน์ที่มากระชากใจสมาชิก Neo Life ไปเต็มๆเลยทีเดียวค่ะ
เธออยากได้ของที่อยู่สูงยังปีนขึ้นไป ได้เกิดมา
ขอให้ชีวิตของพวกเรานับจากวันนี้บัดนี้เป็นต้นไป จงเป็นผู้ที่มีและมากล้นด้วยคำว่า เฮงเฮงเฮง และรวยรวย รวยทุกท่านทุกคน ตลอดกาลตลอดไปนับตั้งแต่บัดนี้ เวลานี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ
ปิดท้ายด้วยการแจกรถยนต์ สอง คัน ทั้งจาก Neo Life และจากหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจ ปิดฉากความสุขความประทับใจ ก่อนที่จะพบกันอีกในงานเกียรติยศประจำเดือนเมษายน ด้วยบรรยากาศแห่งความยินดี และโปรโมชั่นสินค้าดีๆอีกมากมาย ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต พบกับความสำเร็จที่ไม่มีวันสิ้นสุดในการมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่ากับบริษัท Neo Life นะคะ ช่วงนี้พักสักครู่ช่วงหน้าพบกับช่วงคุยกับนักขายค่ะ
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านประธานดรนพรุตเวชกุลนะคะ
ได้แล้วครับ
มอบโชค
จังหวัดศรีสะเกษภาคอีสานครับ
ลุ้น พี่น้องศรีสะเกษอยู่ไหน
ศรีสะเกษ
คุณสมใจทัดแก้วครับ
ใช่ไหมครับ
บูธจำหน่ายสินค้าของ New Life เรายังจัดจำหน่ายให้กับพี่น้อง
โอ้โหสมาชิกใหม่เลยฮะ ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆนะครับมือแสดงความยินดีกับผู้โชคดีของเราด้วยครับวันนี้โอ้โห
นีโอไลฟ์รวมใจให้คงมั่น สู้ไม่หวั่นอุปสรรคและปัญหา นีโอไลฟ์มุ่งมั่นและพัฒนา
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีโอจินโซแมกดีโอจินโซแมก
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุยกับนักขายนะคะ ทางสยามธุรกิจ Channel และสื่อต่างๆในเครือของบริษัท Neo Life นะคะนำเรื่องราวดีๆของผู้ประสบความสำเร็จของบริษัท Neo Life แล้วก็ทีมงานมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นอีกวันนะคะที่รายการต้อนรับทีมงานคุณภาพ ซึ่งนำทีมมาโดยท่านรองประธานฝ่ายการตลาดคนเก่งของเรานะคะไปรู้จักกับทั้งสามท่านพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีทั้งสามท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะนะคะวันนี้ท่านรองประธานฝ่ายการตลาดของเรานะคะนำทีมงานมาพูดคุยก่อนอื่นต้องให้ท่านแนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้รู้จักเชิญค่ะ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับครับกับผมรองประธานฝ่ายการตลาดวราวุฒิเสวิมลบนะซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นประธานโซนดูแลอยู่ทางโซนภาคตะวันออกทั้งหมดนะฮะวันนี้ก็พาทีมงานนะที่ดูแลอยู่ทางโซน ตะวันออกนะแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะมาแนะนำตัว
ค่ะ
ในวันนี้ครับ
ค่ะอ่ะเพราะฉะนั้นไปรู้จักกับทีมงานเชิญค่ะ
ค่ะนิไรสวัสดีค่ะดิฉันผู้จัดการจรินรอดภัยนะคะดำรงตำแหน่งเป็นผู้จัดการอาวุโสฝ่ายการตลาดของบริษัทนิโอไลฟ์ค่ะ
ค่ะท่านผู้จัดการอาวุโสจริน
ค่ะ
ครับ
นะคะอันนี้ว่าที่
ว่าที่พอแล้ว
ว่าที่ผอเลยนะคะ
<laughs> ไวๆนี้ก็จะขึ้นพอแล้วครับ
อืมนะคะอีกท่านหนึ่งค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันตวงรัตน์โคติโชติปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายการตลาดของบริษัท Neo Life International ค่ะ
ค่ะ ท่านผู้จัดการตวงรัฐจากจังหวัด
สงขลาค่ะ
สงขลา อันนี้เป็นทีมงานจากสงขลาเมื่อสักครู่ผู้จัดการอาวุโส
ชลบุรีค่ะ
นะคะจากชลบุรี
ครับ ชลบุรี
นะคะ เรียกว่ามีทั้งภาคตะวันออกแล้วก็ทางภาคใต้ด้วย
และภาคใต้ <laughs>
นะคะ ขออนุญาตเริ่มต้นสนทนาที่ท่านรองวราวุธนะคะ
ครับ
บางท่านที่เพิ่งเปิดมาชมต้องอยากรู้จักแล้วว่าเอ๊ะเป็นยังไงมายังไงถึงได้มาทำธุรกิจกับ
ครับ
New Life ได้
ครับ คือในอดีตนั้นจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็ใช้ชีวิตก็ไม่แตกต่างกับพี่น้องทั่วไป
ค่ะ
เรียนหนังสือจบ
ค่ะ
นะก็ไปทำงานประจำ
ค่ะ
ทำงานประจำไม่รวย นะคงไม่มีใครปฏิเสธหรอกครับว่าไม่อยากจะรวยจริงไหมครับเมื่อไม่รวยแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำงานต้องไปหาธุรกิจทำนะก็ไปทำตั้งแต่ธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
แม้กระทั่งงานทางด้านการเกษตร
ค่ะ
นะซึ่งธุรกิจหรืองานทางด้านการเกษตรเนี่ยมันต้องใช้ทุน
ค่ะ
นะการที่เราจะไป ทำกิจการนะแต่พอไปทำแล้วนะทุนไม่มีเนี่ยเราก็ต้องไปหา
ค่ะ ค่ะ
นะพอได้ทุนมาไปทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
สิ่งที่ได้นะนั่นก็คือประสบการณ์และหนี้สิน
ค่ะ <laughs> ประสบการณ์ประสบการณ์นี้พอฟังได้หนี้สินนี่ไม่อยากได้เลย
<laughs> สองอย่าง ครับ นี่เราไม่ใช่น้อยไม่ใช่น้อยเลยครับหนี้สินที่ในอดีตที่ก่อนที่จะมาทำธุรกิจนิวไลฟ์เนี่ย
นะคะ ค่ะ ค่ะ
นะ หลายๆเจ้าด้วยกันเรียกหลายๆเจ้าทั้งหนี้ในระบบนอกระบบ
อืม
นะแบงค์นะทั้งของรัฐของเอกชนอะไรพวกนี้
ทั้ง
รวมๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะประมาณห้าล้านกว่า
โอ้โห นี่ไม่ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ครับ
ห้าล้านเนี่ย
นะ
ห้าหมื่น